สวัสดีครับทุกคนนี่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้เล่นเกมที่ชื่อว่าTheoTown เหมือนเดิมนะวันนี้มาเล่นเกมนี้ก็ต่อเมื่อตอนนั้นน่ะ ผมจะอัดคลิปใช่ไหมแต่พาวอะไม่ยอมเชื่อฟังผมว่า คลิปถ้าเปิดเพลงนี่คือโดนลิขสิทธิ์เต็มๆอะ ผมต้องจ่ายค่าเสียหายแต่พาวไม่เชื่อผมก็เลยดุพาวเลยอะแล้วก็ขออภัยที่ผมพูดแบบนี้แต่อย่าเลิกติดตามผมนะ โอเค ก็ เอาออกเลยเจ้าขยะบ้าเอ้ยโทษโทษโทษผมพูดคำหยาบ โทษทีครับโทษที เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสร็จแล้วเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ เหลือน้อยมากนะเพราะว่าเมื่อวานน่ะน้องให้ผมเล่นหลังจากผมทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม ล็อกก็โดนล็อกหน้าจอแล้วก็แบตมันเหลือน้อยเลยต้องชาร์จก่อนแล้วค่อยเล่นต่อเฮ้ยมีเฮ้ยสุสานทำไมมันโอ้โห คนตายเยอะมากเลยทุกคนปะ เดี๋ยวล้าแป๊บนึงนะ สวายปไปก่อนสวายก่อนเลย โอเคเบิร์บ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  มา ใช้นี่โอ้โหเลิกตอนนี้ก็ดูรถบัสดิ เยอะเยอะเป็นมหาศาลแล้วทุกคน นี่รถบัสเป็นรถจริงๆสำหรับเรานะเอ้ยนี่มีอัปเกรดด้วยเหรอเอ้ยนี่ไงจะละอัปเกรดเลยโอเค เราจะมาหาทำเลสร้างบ้านสร้างโซนสร้างบ้านก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกดผิดโอ้ my god กดตกลงสิจะได้ไปที่อื่นบ้างโห ไป เมื่อกี้มันเป็นบ้านใช่ไหม โอเค ท่อประปาแป๊บหนึ่ง มา เราก็ต้องทำโซนจากความเอ้ยผมมี CEO House ด้วยนะทุกคนปะ เพิ่งสร้างตั้งแต่หมื่นหนึ่งวันหมื่นวะกว่าวันแล้วเนี่ยทุกคนปะ เดี๋ยวเราสร้างน้ำก่อนไม่งั้นนะ ไฟฟ้านิวเคลียร์ ต้องระวังให้มากนะเพราะว่ามันมีนี่ด้วย เดี๋ยวระเบิดนี่คือจงกลอีกนะฮะ มา โอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างโรงอุตสาหกรรมแบบกดผิดอีกโอ้โห ฟึบ โอเค ปึ๊บ มีลง เราต้องสร้างร้านค้าด้วยนะ เพราะว่าประชากรเกลียดเจ้าโรงอุตสาหกรรมมากนะ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ และเหลือโซนหนึ่งด้วยนะเนี่ยทุกคนปะเราจะทำเป็นโซนอุตสาหกรรมแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไงล่ะ ดู บ้านดูเมืองของเราก่อน เยอะปะ คือสร้างได้พัฒนาขึ้นนะคะทุกคน โอเค เราก็ต้องมาสร้างบ้านตรงนี้ก่อน ตรงนี้ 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 ปึ๊บ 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 โอเค มา ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ เข้า ตอนนี้เราสร้างอันนี้ได้แล้วนะ ซึ่งก็เป็นเมืองของเรานี่แหละที่อยู่ใจกลางเมือง แต่ผมข้อเสียอะไรอย่างหนึ่ง บางครั้งอาจจะมีเหตุการณ์ขึ้น อย่างเช่น ไฟไหม้ เป็นโรค เป็นหวัด โดนอาชญากรรม อย่างเช่น พวกการขโมย การก่ออาชญากรรม หรือพวกปืนนั่นแหละ คือเป็นการก่ออาชญากรรมที่เลวร้ายมาก และก็อันนึงก็คือขยะกับ คนตายอยู่ในบ้านนะ ซึ่งขยะอะเราต้องรักษาให้มันดีๆนะ แต่ที่จริงนะฮะ บ้านนี้ก็เมืองนี้รับรองมี 50,000 ประชากรกว่าคนแล้วเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อู้ คอนเน็ตเบสบอล นี่คือบ้าน นี่คือโซนเอ เนี่ย ปึ๊บ อ่ะ มาแล้ว เอ้า น้ำไม่มี ปึ๊บ โอเค นี่ไงบะ นี่ไงฮะ ดูดิ โซน เยอะมากเลยตอนนี้เห็นปะ อุ้ย บันทึกเกมอีก โอ้โห ปึ๊บ เอาชึบ โอเค เอาชึบ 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 โอเค ไหนดูซิ ไหนดูซิมา เอา น้ำไม่ ทำไมไม่เห็นมันมีไอ้นี่ด้วย อ่ะ คอนเน็ตเบสบอล ผมเป็นคนให้ ผมเป็นคนยอมรับอยู่แล้วนะ โอเค let's go โอเค ไอ้นี่ มีบ้าน มี เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำโซนบ้านด้วยกันก่อนนะ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ดูดิบ้านละ นี่คือ เป็นโซนที่เป็น เรียกว่าอะไร เมืองที่ใหญ่มากเลยทุกคนปะ มา ต่อมาก็เป็นบ้านะ let's go ปึ๊บ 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 โอเค เห็นเปล่า เห็นเปล่า เอาล่ะ เดี๋ยวดู และต่อไปก็เป็น เอ้ย เดี๋ยว ไม่อยากทับไอ้นี่เลย ไอ้พวกเนี้ย โอเค ปึ๊บ โอ๊ย โอ้โห ไป กดโดนตรงนี้อีก โอ้โห my god โอเค บัตจะบอกให้ ตรงนี้ก็จะมีกี่หลายช่องนะ ซึ่งมันสูงสุดได้แค่นี้แหละ ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ช่อง ถ้าน้องๆรู้นะ แต่ ผมคอมเมนต์ไว้ได้ อันที่จริงที่ผมไม่อยากนับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันวางผิดที่นะ โอเค ปึ๊บ Oh my god ดูบ้า ดูเมืองของผมก่อนดิ อย่าลืม โอ้โห ซามูไรก็มา ซามูไรก็มานะทุกคนปะ เมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะ สร้างบ้านแป๊บ สร้างบ้านแป๊บ โอเค นั่นไง ไฟไหม้มาแล้ว โอ้โห เฟาเมามาแล้ว คุณเฟาเมามาแล้ว สร้างสถานีดับเพลิงแป๊บหนึ่งนะ มาดับแล้ว โอ้โห ลามไปทั่ววะ ทั่วเลย โอเค มานี่ มา จะไปไหน ลืมดับตรงนี้อีกด้วย ทำไมนาย ทำไมไม่ทำหน้าที่กันเลย เอ้า ไอมีคน มีรถอันนึงมันเยอะสอน ฉลาดน้อยมันหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวกดผิด โอ้โห กดไปอีก กดอีก มา ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ เอามา ปึ๊บ ตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว มีบางอย่างผิดพลาดช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวสร้างต่อจำโอ้โห คนติดโรคคนติดโควิด คนติดโควิด คนติดโควิดแพร่ระบาดไปแล้ว โอ้โหเป็นอะไรที่ น่าอัศจรรย์มากอ๋อนี่ไงสาเหตุคือขยะนี่เองจ้าเอาล่ะเดี๋ยว มีราคาที่นับประมาณไหน ไหนวะไอ้กบเมื่อกี้ผมไปเผลอไปกดผิดอันนี้จะละ แล้วเมื่อกี้ทำไมผมสร้างตกปลาถูกที่นะ เสียงแม่ผมนะครับต้องขออภัย มาตรงนี้โอตันอันนี้ตันนะ ถ้าเราทำแบบนี้ก็คือตันหมดเลย โอเคประมาณนี้แหละอะไรเดี๋ยวเราจะอู้ใครอะเอ้ย โอ้โหใครอะแบบโคตรเต็มเลยทุกคนเห็นปะ แบบโคตรเต็มเลยจริงๆถามหน่อย เต็มจนนับไม่ถ้วนเลยทุกคนปะ สักครู่นะ เอาขยะออกก่อนนะ ขยะออกไปซะ มา โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมา นึกว่า ยังไม่เก็บอีกเหรอ บันทึกอีกแล้วเหรอ ผมน่าจะบันทึกไปหลายครั้งไอ้นี่ไงมีการ navigation มาแล้ว ปล่อยใน3 2 1ปิ้ว ไปแล้ว <laughs> เราต้องใช้ต่ออะไรต่อไป exploration vision นะอะล่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องมีแค่นี้แหละนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า